เก่ง
ไม่ไม่คือของกูเปล่าเป็นภาษาไทยแล้วมันมีแค่สามข้อไงกูเลยไม่ได้อะไรแต่เป็นภาษาอังกฤษมันมีสี่อ่ะ
เอ อ สู
ไอ้เหี้ย
้ สู
ไอ้เชี่ยจะไปหา
้
ไอ้สัตว์เอ้ยวู้
ชุย
เหี้ย
ฮ่า
ไอ้เชี่ยตัวกู
อุ้ยว้ายแกจ้า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูตายห่าเลย
มึงไม่เอา
อ๋อจำสแกร์เฉย
ไอ้
มาได้ก็โดนเลย
แต่ไม่ตื่นตัวไงจะหลับแล้วเมื่อกี้ นี่เป็นชั่วโมง
อุ้ยอุ้ยบันไดวงเวียนกงถักเป็นดอกบัว
มึงไม่สำรวจห้องกันก่อนเหรอขึ้นแล้ว
เออไม่กูขึ้นเลยเฮ้ยเราต้องหาถ่านมาใส่เหรอ
ไอ้แก้มอน
เราต้องหาถ่านมาใส่รถไฟแน่เลยอันเนี้ย
นี่ไงรูปภาพ
รูปภาพเฮ้ยชิ้นส่วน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 นี่ไง
Wednesday ไงวะเนี่ย
เอ้ยตัดออกนะเอ้ยตัดออกนะเมื่อกี้คือแบบทำให้เราดูฉลาด
แปะได้แปะได้ เฮ้ยแปะได้แปะได้
โอเค ที่เหลือโง่ใช่ไหมไม่คือถ้ากระดาษมันอยู่ในมือกูกูก็น่าจะเอะใจบ้างแหละ
ไม่แต่กูเห็นสามจริงๆภาษาไทยมันมีแค่สามเขา
โอ้ย โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ยชมชมกูดีนี่ความดีความชอบกูเลยนะเฮ้ยชมกูหน่อย
ไม่
ลงมาสำรวจหน่อยดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเป็นคนไข่นะปริศนานี้
เก่งครับเก่ง
เฮ้ย ท่อแอร์ อีสนิมไม่ล้างแทนที่มึงจะทำให้มัน drop drop ให้ได้ทุกคนนะเว้ย
เอากูบอกเลย ก็ไม่ได้อะไรกัน
เออถ้าเก็บได้ทุกคนอ่ะดีแล้ว
เฮ้ย
แม่งผ่านนานแล้วเนี่ย
เป้ซีไอ้นี่เปียโนมันมันโน้ตเพลงมันถูกฉีกไปครึ่งนึง
ดีนะที่กูยังไม่เก็บมา
กูใส่ รูปไปหนึ่งชิ้นละ
อันนี้มึงอยู่ไหนกันนะตอนนี้
กูใส่ไปกูใส่ไปอีกหนึ่งชิ้นแล้วก็เหลือประมาณเท่าไหร่วะสามสี่ชิ้นได้ปะ
ในห้องโถงเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเขาบอกห้ามแตะต้องเตะแม่งเลย
โอ้ยปู
จะจ้องที่ตามันหมายความว่ายังไง
ไอ้เหี้ยอาร์ต แล้วมึงไปเตะน้ำคุยเลย
มึงอยู่ไหน
ก็เมื่อกี้มึงไม่เห็นหรอมันมีกระดาษตกอะพอกูแตะมันมีกระดาษอยู่ข้างในนั้น
ไม่แล้วมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อย่ามองตามัน
อย่างมืดเลยเฮีย
งั้นมองแต่พื้นดิรอยเหี้ยเลยนี่ไงเห็นป่ะทำตกแล้วมันมีกระดาษ
มันลอยเลยนี่หว่า
อุ้ยอุ้ยจ้องพื้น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 ไปดิมึงเดินกลับมาเปิดแล้วเดินกลับแปดสองศูนย์เจ็ดสามห้าสี่ อ่า รหัสเพลงเหรอเราต้องเล่นเหรอห้องน้ำอุ้ย
กูกูอยู่ห้องน้ำ กูมึงตามหลังกูปะ
เออ
เฮ้ยห้องห้องรูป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 
ไม่ต้องหลอนหรอก
เนี่ยเปียโนกูมาถึงเวทนอนละ
เราขึ้นไปใส่รูปกัน
นี่ไงกุญแจ
เออเอากุญแจมาไขชั้นบนสุดนี่ดิหรือว่ากุญแจห้องอันนั้นอะ
เอ้า เอออาจจะเป็นไปได้ กูว่าเราต้องการถ่านมาใส่ไอ้รถไฟเวนนี่ เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องเอามาใส่เลย
เหลือ
เหลืออีกประมาณสองสามสี่
ไม่สองก็สาม
สองสามเออ
น่าจะรถไฟ
เนี่ยเห็นป่ะมาใส่ถ่านได้
มันบอกกุญแจห้องนอนอะ อุ้ยไอ เชี่ยกูตกใจหมดเลยเป๊ะ
Sleepy Room
ห้องนอนก็ห้องนี้ดิ นี่ไงห้องนอน
อาจจะมีหลายอาจจะมีหลายนอนนะ
นอนไหนอะมึงไปนอนที่ไหนอะ
ลองไขแม่งทุกห้อง
เฮ้ย
ไม่รู้เดี๋ยวนอนนี่แล้วกัน
ห้องนอนของอะไรวะเนี่ยแคร์ไม่ใช่แคร์ดิคาริกเหรอ
นี่นี่มาลองเปิดเดี๋ยวละห้องดูดิ นี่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 ลองห้องนี้
นี่ปะ
ช่างมัน
เออดูน่าจะใช่อ่ะ
ไม่ได้ห้องด้านล่างปะวะด้านล่างเป็นห้องนอนปะ
ถ่ายแม่งทุกห้องเลยมันไม่มีป้ายชื่อห้องอ่ะ
ชั้นบนสุดไขไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้กด E ใช่ไหมเฮ้ยกูได้แล้ว
ต้องเดินไปชนประตู
ห้องไหนห้องไหน
ได้แล้ว นี่ไงมันไม่ได้กด E ยิงด้วยมันต้องเอากุญแจเสียบเข้าไป
มันต้องคิด
อยู่ที่ไหนห้องไหนห้องไหนห้องไหน
เออมันต้องเดินชนประตูห้องบนเลย
ห้องเดินขึ้นบันไดมา
เฮ้ยไดอารี่
นี่ไงรูปที่หายไปใช่ปะ
เฮ้ยขออ่านก่อนขออ่านขออ่านก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะละรูปที่หายไป
ไดอารี่ของแคลร์ อ่า
เฮ้ยกูโทรได้ด้วยไอ้เหี้ย
สวัสดีฉันเป็นแคเรนฉันเป็นผู้หญิงอายุหกปีรักเล่นเปียโนฉันอาศัยอยู่ในชนบทและสนุกกับมันมากแม่ของฉันบังคับให้ฉันเริ่มเขียนไดอารี่เพื่อปรับปรุงภาษาของมาของฉันแต่เอื้อฉันต้องการทำยังไงก็ตามบายคือเหี้ยอะไรวะ
มึงโทรหา
แม่ของฉันเป็นภรรยาที่อยู่ที่บ้านส่วนพ่อของฉันเป็นหนุ่มวัยทำงานแต่ผมก็แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำงานอะไร คิดว่าเขาน่าจะทำงานเกี่ยวกับเอ่อพวกการทำความสะอาดนะเพราะว่าเขาเนี่ยกลิ่นตัวหอมประจำเลยอ่าบางทีสิ่งที่ฉันเขียนในตอนนี้เอ่ออะไรเนี่ย purpose อ๋อบางทีฉันอาจจะเขียนลงไปว่าวันนี้ฉันชนะเอ่อการประกวดเปียโนด้วยพ่อแม่ของฉันภูมิใจในตัวฉันมากฉันก็เลยได้เจ้าเซ็ตรถไฟนี้มาเป็นของขวัญ วันนี้เป็นวันที่ฉันครบรอบอายุสิบขวบ เอ่อแม่ของฉันอบเค้กให้แล้วก็ได้ตุ๊กตาบาร์บี้มาเป็นมาอีกสองตัวจากพ่อของฉัน พ่อของฉันยิ้มอย่างภาคภูมิใจแต่เขาก็ให้เอาของเล่นฉันเล่นประจำอยู่แล้ว He also got me a telephone for me so I can call แถมเขายังซื้อโทรศัพท์ให้ฉันด้วยเพื่อที่ฉันจะได้โทรหาเพื่อนได้แต่ฉันต้องการโทรศัพท์มากกว่าเพราะเขาบอกว่าฉันจะได้ตอนอายุสิบสามเมื่อคืนฉันฝันร้ายที่สุดฉันพบพ่อแม่ของฉันตายเมื่อฉันกลับมาจากโรงเรียนและฉันก็ตื่นขึ้นมาแค่นี้เหรอ พ่อแม่มึงตาย เฮ้ยเป้
เฮ้ยไปใส่รูปได้แล้วเฮ้ย
ทำไมมึงใหญ่จังเอ้ย
<laughs> รูปเต็มยัง
ยังรออยู่เลย ไปใส่พร้อมกัน
ขึ้นมาใส่ดีครับ
อ้าวไอ้เหี้ยพูดงี้ใส่เลยปะล่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาดิเฮีย
โอ้เหี้ยเล่นแม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเนี่ยอยู่ห้าว
เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กุญแจกุญแจกุญแจ
เอาดีไอ้เชี่ย
ไหนวะ
ห้องไหนวะกุญแจห้องนอนของผู้รับใช้โอ้โห
เย็ดแม่กูเล่นแม่ง ผู้รับใช้
มีผู้รับใช้ซะด้วย
ขี้ข้า
ห้องไหนวะมันต้องเดินเอาแบบไปเสียบไปชนเลยเหรอ
วิปรส
เออมันต้องใส่
เฮ้ยชั้น
มันต้องเดิน
กุญแจ
บนแน่เลยกูกูว่ามันเหมือนขี้ข้าว่ะ
มันต้องเดินตำอ่ะ
ห้องบนปะ
ห้องบนปะ
เออ
อ่าเดินตามยังไงวะตามยังไงวะ
ขี้ข้าไม่ใช่ โอ้ยเหี้ยนี่ห้องถ้าเป็นห้องคนมันก็ไม่ไม่อันนี้มันไม่ใช่ห้องมันเป็นประตูล็อกขึ้นไปชั้นบนเฉย
ใครจะรู้อ่ะ
ไอสัตว์มึงก็พูดเสมือนดอบบี้เลยไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> อยู่ซะกรงเหล็กเลยไอ้ห่า
อุ้ย จะมอง
<laughs> เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ตลกไม่ตลก
ไม่ตลกแล้ว
ไม่ตลกแล้ว
ใช่แล้ววะ ไฟดับ มันก็ดับอยู่แล้วเนี่ยวะ
เฮ้ยมันมองกูมองตามันกูมองตามันตา
มึงมองตาใคร
กูมองตามันตาไม่มีแสง
ตาใคร
มันบอกว่าจะมองตามันอ่ะหรือมันอาจจะเป็นมิตรถ้าเราไม่มองตามัน
อาร์ตควักลูกตากูทิ้ง
ไปดิ
อ๋อกูเห็นละเห็นละ ไอ้เชี่ย Enderman ไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยตาไม่อยากกับ
เกมอย่างเงี้ย
อุ้ยตาแม่งเรือง
Enderman
เฮ้ย
แสง อะไร
กูตกใจเก้าอี้
โอ้โห
โคตรดังเลยกูเสียโคตรดังเลยกูโดนแม่ด่าแน่
เฮ้ยเกมเหี้ยนี่มันมันมันก๊อปเป็น Minecraft อ่ะไอ้เหี้ยแมงมุมก็ของ Minecraft อ่ะ ไหนว่าเจอยัง
กูมองพื้นอยู่
อยากไฟกับแม่งไว้ไอ้เชี่ยเดินต่อยแม่งแบบไม่มองหน้าไอ้เหี้ยแต่ต่อยได้
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย คิวอยู่ไหนอะ
เนี่ยเนี่ยห้องนี้ปะ อ๋อเปิดแล้วนี่วะ
เออใช่ด้วยใช่ด้วย เฮ้ยใช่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 เพิ่งไข่เพิ่งไข่เพิ่งไข่
ใช่ปะ
เอ้ากูโดนเชี่ยอะไรวะ
เฮ้ยกูเจอไขควงกูเจอไขควงไอ้เชี่ยคอมเปิดได้
เออ
กำลังโหลดด้วย
วินโดว์เชียร์
หัวกูเป็นทรงคอมมาเลยไอ้เหี้ย
โดยุคแรกเชีย
โดยกแรก
ไอเนี่ยมีรหัสอีกแล้วเอาเข้าไป
เฮ้ยไอ้ชื่อนั้นป่ะรหัสดนตรีนั่นป่ะ
อืมต้องหามันต้องหามัน
เออว่ะเป้
เกา
รหัสเต็ม
ต้องหา
หลักเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไข่ขวดไปไขที่ท้องช่อแอร์นั่งก่อน
มีแล้วมั้งอ่ะ